สวัสดีค่ะวันนี้จะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นชุดลำโพงกลางแหลมนะคะ จะเป็นรุ่น 6535B จำนวน 4 ดอก และ 412S จำนวน 4 ดอกนะคะ สินค้าชิ้นนี้นะคะ ดอกลำโพง 6.5 นิ้ว สามารถเอาไปทำเป็นลำโพงซับเบสได้ด้วยนะคะจำนวนวัตต์ 250 วัตต์ค่าโอห์ม 4 โอห์มขนาดของสินค้านะคะ หน้าดอกจะกว้างอยู่ที่ 165 มิลลิเมตรสูง 70 มิลลิเมตรขนาดของแม่เหล็กจะกว้าง 100 มิลลิเมตรหนา 15 มิลลิเมตรหน้าดอกของเขาจะเป็นหน้านูนนะคะ หน้าดอกสามารถกันน้ำได้ ส่วนรุ่น 412S นะคะ จะเป็นทวิตเตอร์แหลมจาน 4 นิ้วนะคะ ซึ่งทางร้านยังแถมฟรีตัวซีกันขาดไปให้ลูกค้าในตัว สินค้าชิ้นนี้จำนวนวัตต์ 300 วัตต์ค่าโอห์ม 4 โอห์มนะคะ เนื้อสินค้าของเขาจะเป็นอลูมิเนียมไม่บาดมือเลยนะคะ ขนาดของสินค้านะคะ หน้าดอกจะอยู่ที่ 95 มิลลิเมตรสูง 48 มิลลิเมตรขนาดแม่เหล็กนะคะ จะกว้าง 70 มิลลิเมตรหนา 12 มิลลิเมตรหน้าดอกสามารถกันน้ำได้ หน้าดอกจะเป็นหัวจรวดนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะทดสอบเสียงให้ลูกค้าได้รับชมค่ะ
อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา
เสียงใสฟังชัดเสียงกลางดังฟังชัดนะคะ แหลมใสเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สามารถใช้ในบ้านและในรถยนต์ได้เลย สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ